ครับ อืมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้เอาข้าวมาขายใช่ไหมคะ พี่ชื่ออะไรคะ
เป็นมงคล
เป็นมงคลนะคะปลูกทั้งหมดกี่ไร่อะคะ30 ไร่ เป็นข้าวพันธุ์อะไรอะคะที่ปลูก
กข29
กข29ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะทั้ง30 ไร่เลย ปีนี้ผลผลิตข้าวเป็นยังไงบ้างคะดีกว่าปีที่แล้ว
ดีดีดีครับปีนี้ดี
อืม
เพราะฝนมันเลยตก ล่าง
ค่ะ เราได้ทั้งหมดกี่ตันนะคะ30 ไร่
โอ้ปีนึงเลยกี่ตันไม่ได้ดู <laughs> ดูแต่เนิน
ประมาณได้ไหมคะประมาณกี่ตัน
ประมาณ 5 ไร่ได้
ค่ะ30 ไร่ก็ประมาณ30 ตันถึงไหมคะ
มันก็ไม่ดีหมด แต่ถ้ามันดีมัน 80 9ถ้าดีจริงๆมันก็ได้
แล้ว
ไร่ละตันไร่เดียว
ไร่ละตัน แล้วก็ราคาข้าวปีนี้กับปีที่แล้วเป็นยังไง
ดีดีปีนี้ดีกว่า
ปีนี้ดีกว่าใช่ไหมคะเมื่อกี้ขายได้ตันละกี่บาทนะคะ
10,000
10,000 นะคะ
มันข้าวมันแห้งหน่อย มันเป็นข้าวสดข้าวสดก็ไม่ถึง มันอยู่ตามความชื้น
ความชื้นของพี่เขาเมื่อกี้ก็คือ 18%นะคะเป็นข้าวแห้งแล้วก็
18 ในเรทเขาประมาณ9,700เราเพราะว่าเขาก็เลยขอ
โอเค
300ก็ได้10,000 พอดี
ได้ 10,000พอดีนะคะแล้วก็ของเราใช้รถเกี่ยวใช่ไหมคะ
ครับ ครับรถเกี่ยว
แต่ถือว่าข้าวสวยนะคะไม่มีสิ่งเจือปนไม่มีเมล็ดอื่นปน ก็ปีนี้ดีใจ
ดีใจมาก
ดีใจมากนะคะโอเค
ไม่เคยขายได้ขนาดนี้ครับ
อ๋อแล้วก็
ปีแล้วได้ 8,000 8,000หน่อยๆ8,000ไอ้สอบ8,000 กว่า
แล้วเป็นเงินสดเลยใช่ไหมคะ
ครับ
โอเค ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับพี่เขาด้วยค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ